ผู้โอกาสรัตนาก็หากปิ้นขนานแดงบ้านใหม่ดอนใจเมืองลง ผู้เทศนาธรรมจุลปูนนั่นก็ปิ้นขนานแดงบ้านใหม่ดอนใจเมืองลงอยู่แล้ว เซนโตเซนโตปาสีวังอมตารสังกัมพิลายยังสาธัมมังปัสสทา กันนี่นาชื่อว่าจุลปูนเลิงดานดาวผ่านเจตบุตรเจ้าบอกตั้งไป เข้าดุงไผ่ป่ากว้างอันมีและจางและเสือมี ฟุ้งนางนี้และกลางเถา เขาคุมเป่าในดงเขาพาทรงแงวดินเบาจางวินตั้งใด กะทาบานใจจะ นับว่าได้สามสิบห้ากาถามโนละมังอาลธานังกาโล มา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เอวันเจตาปุตโตภามนังโพเจตวา ปาทยตถากาตัสสะมัตถุโน โตพันเจ วาปกามีกาเซนทิงจะ ลำดับธรรมติสนามาลอดส่วนว่าผ่านเจตบุตรผู้ใจกา โลดไว้นายินดี ก็หือจุจากาพามกินข้าวนำโภชนาอาหารหลายสิ่ง มีตั้งนำพึ่งยิงของหวานกับข้าฟันนั้นสุกแห่งไหม ก็เปือว่าจักเอาไว้กับเขาไตคนต่างจึงจักว่างมือขวาสีบอก โลดเก่าออกเป็นกาทาวา อิสาเซโรมหาพามเมปะปะโตกันธามัทโน นูลาตานจินพามอันว่าเขาวงกฏนั้นมีตีไกลมากพามเท่าหัก นานถึงจะแล เอกาเซโรอันว่าดอยหลวงนั้นชื่อว่าเขากันธามัทงามปุนพอปินกากอนหินก็จดเจอ ตานะจงไว้หน้าเมื่อตีสาหุ่นเนอรีบกว่า ตั้งผาเข้าดอยหินตีนั้นพญาเวสสันตาโลลาจารว่าพญาเวสสันตาละมหาราชีเจ้า ตานก็อยู่กับด้วยลูกเต่าและมีตุนตานก็กาตำบุญวิเศษนุ่งผ้าปิดปินละสีมีมือถือคอลีเกวลูกใหม่ หมดเก่าไว้ปินจะดาเอาหนังเสือมาหุ้มหอย ดูผักพลอยหันลายนอนเนื้อดินได้เบามีสาด ใบไม่ลาดล่องนอนพาปูทอนก็ใส่ใจก็ตามวัดอยู่ใจใจคำเจ้าไว้เปลวไฟ ดูลาพา มันว่าไม่ตั้งหลายหน่อยใหญ่ ข้ากอมไข่ดูงามมีจิมไก่อารามแวดล้อม เห็นเหอ่อมถึงดอยสูงจอยวอยเลิศแล้วเหมือนดังเขาแก้วอันจือเองแจนนั่นแหละ ดูลาตานมหาพามผู้เฒ่ากูจักบอกจี บอกตีอยู่อันจักเข้าสู่ต่างไกล อันว่าไม่ต่างหลายฟุ้งนั้นเกิดแห่งหันลิมต่างคือว่าไม่หูกลางเลไม่แปก ไม่ขะแจกเลยย่างพายเกิดย้ายใหญ่แวดล้อมลมปาดกอมดูงาม เหมือนดังใจลามฟงหนุ่มเหนาพร้อมกันกินดูดกินเหล้าตีหนึ่งตีเดียวหันแล นูลาตานพามจูจกสากุณนานมานกต่างหลายคือว่านกโพนดกและนกทลาบง หากคนเก้ากันอยู่ห้องซาสู่เสียงวอนจับเนื้อก้อนขาใหม่ ในตีไก่อารามก็มีแล อามปะกัมปิทาจะปันนาสายัง จูปู วิเพตกา ดูลาตันจินาพามันว่าไม่ต่างหลายคือว่าไม่มงติดและมงกาซอไม่มากวิดและมากสมอคากอม หมากคำป้อมและหมากจุ่มปูหมากขานุนดูอุงอาจหมากขัดและหมากขาแตนมีตุกอันลำลำยิงพร้อมตุกสิ่งแต่งลายไม่นี่โคใหญ่พายเผอไม่เดือเก่งกินหวานกุยกันบุญมีมากกุยไฟหักย้ายข้างกุยนิ้วมือนางและกุยตีบลูกแสดสิบวีก่อนของกินดีมีหลายหลากมีไว้มากนานามีตั้งผึ่งผาและผึ่งไม้จับอยู่ไก่ริมตางโตเมวางละไว้มีตีไก่เยวตึงมึงพามก็จะได้หันยังไม่ยางพายและไม่ขัดหมอกยอมเป็นดอกไผ่งามมีใบจามย่อยคาแดดสองหน้าดุงไผ่เกิดย้ายใหญ่จูดาวมีตั้งไม่เป่าและไม่ตานไม่ลานและไม่มูกน้อยไม่โอยจางและกดซอดำเกไฟลำปิ้นตุนดอกลุนคาเพยบานไม่นาวการและไม่สปาแปงไม่ลุมแรงและเกษนาไม่จำปาและไม่แก้วงามเลิศแล้วย้ายข้างไม่ตองล้างและไม่ไข่ไม่อุ่งไก่และไม่ดูกลายไม่กันอีกายและไม่สะขอลุ่มปัดปอตีใบไม่กอมโกไกกิ่งกอมเกิดเวทลมอารามดอกบานงามลดเหล่าหอมโตเต่าลดจูยามก็มีแลตาสาวิตุเลบุคลนียาวะภุมมิงปัจจนาเทวานามียมินโตดูลาตานพัมผู้อันมาถามหาพญาเวสสันตาลามหาราศีอันว่าโบคลนีมีสีแจงงามตุกแห่งฟองใสดอกโบเกิดยาใหญ่ลายสำข้าวเขียวพร้อมแก้มเหลืองดอกป่านเนืองหอมอ่อนจังคอนสอนหอมดีดอกไม่มีลายเยิงใบฝอนเฟืองลุมตีปูป้ามีในนำดินตกกำไปมาเป็นดังสาวเทวดาเลิศแล้วอันมีในกลางโค้งเกี่ยวอันจือเน่นตาวานุนยานันแล ปุพพจาตานว่าดอกไม้ต่างหลายต่างต่างล้อมปางข้างศาลา ผามาลาอันว่าแมงผึ่งและแมงปูลองว่าวูจุ่มตอมเอาไอหอมดองใหม่ในตีไก่โบคลานี สระอันนั้นมีนำอันหวานจืนจอยเป็นดังนำผึ่งนำอ้อยตั้งมูลนั่นแหละ ดูราตานจินาพามันว่าเขาเดยและเขาปางเกิด เตข้างริมสระมีตังเขาสาลีพระปินหมู นกหน่อยอยู่แฝงก้อนนกลงดอนขาใหม่บินสอดใส่ไปมา สากุณนาอันว่านกต่างหลายมีสี่หมู่ลองสาสู่ปุนเกย จำเนื้อเฟยขาใหม่ใส่ปินหมูปลายเฟยเขาหุ้มเกยใส่หมาก พามผู้เฒ่าก็หักจักหันจาแล ดูลาพามผู้เฒ่ากันเมืองเข้าเทินฟ้าดุงพี ก็จะได้หันพระราชีตุนหนึ่งมีอายุยืนแก่เฒ่ามันเจ้าหากนานตาย จึงได้ชื่อว่าจุตามหาราศีแก่นไทยอยู่ตีไก่ริมตางตานก็วาง เลื่อนดีแลลูกเต่าเข้าป่าไม้ปิ้นจีอยู่กี่ลีป่าไม้ ตานใครได้นิพพานหากสำลานอยู่ สุขสำลานอยู่หันเบาภาคพามเท่าหากแดนหัน กันพามแลไปหลอดจงทำหุ่นตั้งซึ่งเจ้ายอดมหาราชี ตานก็หากจากบอกจีคุณตั้งดีเกมึงปูเท่าทับต่อเต่า เมื่อหลอดพญาเวสเซนตาลาเจ้าจอมยอดอุ้งคานเบายาจาแล ตามาทางปากา เซนโตสถา หะสัทธานวาสาปัญญูตุนปินคู่ภาพเก่า ตัวนาเปโคภาเปมาลังยังมานกับตังเสนาหารปุ่นเปิน จังมาเดินกันนี้ลาตังเสปินเลไพฟ้าลาตังนาไม่กับตังกุงลาตังทุงกับดาบตินยายาบเมาโม หมกยังโหก็ยังปดละไว้ จึงมากลุ่มเขาไว้ว่าสัสสะปากกาเซนโตอันจักสำแดง อาทาอันนั้นมาหือแจงพาก็เสียงเตสนาปินกาทาวา อีตังวัตวาพามนาปันทุง เจตังกาตวาตาคีนัง โอตากาจีโตปกามิเวภิกขเวโดลา ภิกโขตั้งลาย ส่วนว่าจูจากาพามผู้บาใบกันว่าได้ยินกำมันผ่านเจตบุตรกล่าว เท่าจืนยาวยินดีพามก็มาอันจูลีโนบไว้จะใจลดจุมบานมันก็มาพัตสินจึงนายพาน ผู้ใจกาลดไว้หน้าเตียวไป อันว่าเจ้าอจุตามหาราชีโบไทย อยู่ป่าไม่ตีแตนใด จุจากาพามมันก็เข้าไปในเส้นทานตีนั้น เตียวตองแดนกีลีก็มีโดยในยาภาการดังกล่าวมานี่แหละ จุลวันนานานิธิตังกริยา สังวรรณนาวิเศษจ้าห้องเหตุจุลปุนน้อยอันพาใส่สอยหักเทศนามามีกาถาว่าได้สามสิบห้ากาถา สามัตตาก็เสด็จโบลโม กาลกุลเตานี้ก่อนแล สา